เด้นางมาเด้น้องฉันมาชมมาเบิ่งต่างบรรยากาศของฝั่งโขงไหลพุดฟงเต็มวางเต็มเบิ้งมีของกินของกินเบิ่งเบิ่งน้ำเอ้ยเป็นน้อยไอ้สิพาลอยไปไทยเช็ค ได้ยินเสียงนก
Park. Besides that, the show is organized for inheritance and support
ต่อไปเป็นขบวนเทียนของ พี่น้องอำเภอโพไซครับ อำเภอโพไซถ้าพี่น้องบ่ฮู้จักก็คือ
the traditions and cultures of Ubon Ratchathani like
จุดที่ตั้งของ 3,000 โบกนะครับ
Candle Festival,
เป็นอำเภอชายแดนอำเภอหนึ่งของ
local music, and beautiful posters.
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
The show is supported by Dr.
สำหรับอำเภอโพไซครับจะมีการแสดงฟ้อนรำอยู่จุดนี้ครับ
Sombat Panyakong,
เป็นจุดรองสุดท้ายนะครับก่อนที่จะไปจุดที่ปั๊ม
the school director with the administrators of
บางจากอุบลนะครับ
Posai Pittayakom School.
โดยโรงเรียนโพไซ พิทยาคารนะครับ เดี๋ยววนพาพี่น้องไปเบิงขบวน ฟ้อนรำก่อนจะไปเบิงต้นเทียนของอำเภอโพไซครับ
ครู่เดียวท่านจะได้ชมการแสดงประกอบต้นเทียนแกะสลักขนาดเล็ก เสาเฉลียงสูงสง่าหน้าผาสูงชัน มากพันผลไม้โหใส่ลมลื่นชื่นตาชายโขงการแสดงประกอบต้นเทียนในชุดนี้อุทยานธรณีสี่แสงเมืองอุบลชนโพไซเมืองดอกฟ้าศรัทธาลำน้อม นำเทียนครับสวดๆชาวอำเภอโพไซนะครับ
อำเภอโพไซกำลังผ่านไปนะครับ ขบวนฟ้อนรำของ โรงเรียนโพไซพิทยาคารกำลังจะแสดงนะครับ น้องๆนางรำกำลังผ่านมาครับ
อำเภอโพไซ ต้องซึ้งใจถ้าท่านได้มา โพไซดินแดนดอกฟ้า เทพไทยเทวายกให้เป็นต่อ บ้านป่ากะลา ป่าคาชุมชนสาวงามละออ อยากมีแฟนสวยละก็ให้มาติดต่อ ที่เมืองโพไซ
ขอทางให้นางรำหน่อยครับ ขอทางให้นางรำ
ได้มาพบขวัญตาสาวนาวา สาวนาก็โร สุดสวยแม่สาวคิ้วโค้งสาวบ้านสำโรงสาวบ้านแก้มตา นางนาคามสาวงามขึ้นชื่อเรือไทยจอมปลวกสูงโป่งเป้าลือไกลสุดสวยใช้ไหลคือสาวน้อยดอนซอน บ้านสัง ตอนชาติบ้านดงตาวัง สาวน้อยสาวสวยดอยช้าง สาวดงตาวังเขาลือกระชอน หินห้องทางแดงแก้มแดงไม่ตาเว้าวอนสาวสวยคือสาวบ้านสองคอนเป็นตาสะอ่อนสาวเมืองโพไซ
อ้าวได้จังหวะเต้นแล้วครับพี่น้องผม จังหวะเร็วของอำเภอโพธิ์ไทรแล้
จังหวะที่สอง
ว
รวมบอลรวมมวลครับพี่น้องมาจากอำเภอโพไซเด้อพี่น้อง
โอ้ยได้นางมาได้น้องช่างมาชมจึงมาเบิ่งเฮืองฟังน้อยไหลน้องฟังโขงไปคดโค้งเต้นวางเต้นเวิร์นนี่มองเติ้งมองขึ้นเบิ่งบังน้ำไปบังกำโพใส่งามบางทีที่ของดีของโตมาโจเจ้าสาว คนงามเคยไปไหมน้องคนงามละเคยไปไหมน้องไปชมป่าฟังของเทพธาราไปลาวสองฝั่งซ้ายขวาสิพาแม่ควันตาไปเบิ่งป่าน้ำ ที่เมื่อเบิ่งสาวงามโบมาเบิ่งหินโผเป็นคุ้มเป็นห้อยเดินนับหลุมแอ่งใหญ่แห่งน้อยเดินนับหลุมแอ่งใหญ่แห่งน้อยไอ้สิพานางลอยไปถ่ายรูปเช็ค ลมเย็นเสียงนกบินต่ำเอาขาจุ่มน้ำริมฝั่งธารา ชมนาทีแห่งชีวิตชีวาสมบูรณ์กว่าปลาที่ผ่านมา อุทยานธรณีสวยจริงไปได้มาเห็นจึงต้องมนตราธรรมชาติสร้างสรรค์ล้ำค่าเป็นแลนด์มาร์คงามตาแห่งเมืองโพไซ ตะเวนงามยามแสงแดดออกไอสิพานางนวลไปยืนเบิ่งผาชันวิวสวยเหมือนแดนสวรรค์อุทยานผาชันเบิ่งหินยามแลงเบิ่งแสงตะเวนส่องสาดน้ำโขงไหลตาดโขดหินแผ่นตา มาเถิดพี่น้องเฮามาจึงเอิ้นติดตา คนดีโพไซ ไทยบ้านจับลาไอ้สิพาไปลุงผ้าหา ไหมดอกประเป็นลายผ้าโพไซ ดอกประเป็นลายผ้า
ขบวนฟ้อนรำของอำเภอโพธิ์ไทรครับจังหวัดอุบลราชธานี
ตามอง
อยู่จุดแสดงของหน้าธนาคารไทยพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีครับ
โพไซถึงผู้กองอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอย่างขึ้นบันไดมองหาจอดชมไป
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ
ใจตั้ง เสสองโพไซใจตั้งเชิญมารับฟังเบิ่งแย่งของดีเมืองโพไซ36ปีสุขเกษมเทพีอารัญชม ลือเรื่องเมือง3,000โบกแก่งหินดาวโยกโขดหินเป็นห้อยหลุมเล็กหลุมใหญ่หลุมน้อยหลุมเล็กหลุมใหญ่หลุมน้อยความงดงามร่องรอยแก่งหิน มาเด้อท่านมาชมเมืองพันโพไซฝ่ายกำผู้นำได้บ่เติมเสริมสร้างเติมที่เดิมยังมีถอยคอยท่านมาเที่ยวชมผมไม่เมืองนอกยังคอยท่านมาลงน้ำเย็นให้มาเห็นให้มาเบิ่งพี่น้องในลำลองแห่เทียนเป็นเครื่องสร้างเททางสุขสันต์ประเพณีอีสาน
เป็นการแสดงนะคะ อุทยานธรณีสี่แสงเมืองอุบล ชนโพไซ เมืองดอกฟ้าศรัทธาล้ำน้อมนำเทียนค่ะนำโดยท่าน นายอำเภอนะคะ ท่านนายอำเภอโพไซค่ะ ท่านภัทรนันท์บุญมานัทค่ะ และนายก เหล่ากาชาดนะคะ กิ่งอำเภอนะคะ พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ท่านดร.สมบัติปัญญาคงค่ะ นะคะ ขอบคุณที่รังสรรค์การแสดงสวยงามนะคะ ลายการแปลแถวไม่เหมือนขบวนไหนเลยนะคะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ นะคะ โพไซวันนี้มาแปลกนะคะ สุดยอดมาก แล้วก็มีการชูอุทยานธรณีนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่อุบลราชธานีนะคะกำลัง จัดตั้งขึ้น จริงๆจัดตั้งมานานแล้วนะคะ อุทยานธรณีอุบลราชธานีนะคะ อำเภอโพไซนะคะ มีความโดดเด่นทางด้าน3,000โบกนะคะ ปากบ้องนะคะ ต้นจามจุรียักษ์นะคะ ยังไงใคร